จากกระแสะเปิดมัวของเยาวรุ่นทำให้เราได้เจอเพชรเม็ดห่าอเอ้ยเพชรเม็ดงามและวันนี้ได้มาถึงทิ่นเยาวราชทักร้องเปิดมัวคนนี้เป็นใครไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจุจ๊บจิ๊บเชนยิ้มฮะครับผมกับผมเก่งกาจากคอมพิเตอร์ไทยแลนด์ครับครับอยู่ในช่องแซ่บมหาศาลใช่ใช่ใชอ้าวไปยึดช่องเขาแล้วเนี่ยอันนี้เป็นช่องของก่อนบ่ายใครเครียดอ่าเอฟซีก่อนบ่ายใครเครียดนะครับวันนี้เราเดินมาที่เยาวราชนะครับผมครับผมอยากจะให้ดูว่าบรรยากาศเยาวราชเป็นยังไงคนเยอะมากมาก <ๆ S 1> เลยมาเยาวราชแต่เยาวชนเยอะมากเลยใช่ครับเจอเยาวรุ่นด้วยยอดกันไปเลยครับของกินเนี่ยอาหอยอร่อยอาหารอร่อยมีเย็นวุ้นซ้ำมียำวุ้นเส้น ปลาดุกฟูมียูปลาดุกฟั่มปลหอยแทงมีแยงหอยคำ้ถ้ายำปลาจระเมดก็เจ๊งจ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกได้เลยว่าเราไม่ได้มาหาของกินเรามาค้นหาศิลปินอ้าวใครพี่ศิลปินที่โด่งดังอยู่ที่เยาวราชแห่งนี้นะครับเชื่อว่าใครๆหลายคนก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอนไปดูกันเลยครับว่าใครไปไปสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ติวเตอร์ขอเสียงหน่อยแล้ว เอฟซีเยอะแบบนี้นะฮะผมอยากจะชวนน้องติวเตอร์เราไปลองเล่นตลกดูบ้างเขาจะไปหรือเปล่าติวเตอร์ไปลองเล่นตลกกับพี่ไหมเขาผมเล่นตลกไม่เป็นเลยเออต้องสอนเขาสิพี่จิ๊บอะสอนยังไงอ่ะต้องสอนเขาช็อตจุดูจริงผมเชื่อว่าจริงจริงพี่เขารู้ว่มันดีแล้วเนี่ยนแต่พี่เล่นตลกก็ทำไมไม่รู้ใช่ไหมเปล่าพี่โง่จริงเอ้ยพี่เอ้ยเฮ้ยอย่างงี้ได้เนี่ยเขาช็อตเขามีช็อตมุกอยู่ขอขอทีเปล่าพี่โง่จริงเอ้ยอ่ะช้านี่ชาดีรอขาลงด้วยนะฮะด้วย ปล่าพ no ี่โง่จริงเฮ้ยิ่มได้แล้วยยังได้อยู่แล้วมาเปิดบ่อนี้ตลกคาเฟ่ตลกอะไรช็อตบุ๊กมีเด้งออกร้องเพลงดีกว่านะนะเพลงอะไรครับเก่งกาดทักเพลงนะผมจะเอาร้องเพลงอีสานบ้านเฮาเพลงอีสานเลยเหรอเพลงอีสานอะคุยกับน้องเขาเฮ้ยโอ้ยระวังน้องไม่น้องเขาด้วยตั้งต่ำไว้ไงแล้วเอาขึ้นยังไงเลยเนี่ยบีบครับเอาบีบเหรอไม่โดนอีกที

สางหอมดอกผักกระเยี้อีสานบ้านเฮาแย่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 พอและฝรั่งมองเลยเพิ่งรู้หรอร้องด้วยกันแต่ฝรั่งเต้นใส่สวัสดีครับช่วยกันร้องนะร้องติวเตอร์นะเราจะชวนน้องติวเตอร์ไปทำการแสดงตลกกับรายการก่อนบ่ายคลายเครียดกันนะฮะทางช่องวัวพอยด์ไปไหมอยากไปไหมอยากไปไหมผมว่าผมไปแล้วคนดูจะเครียดฮะไปไปโอ้โห เอตามไปดูก่อนบ่ายกันด้วยนะฮะลองดูลองดูตามไปนะที่ก่อนบ่ายใครเครียดน,นะครับฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงรักอกลืมผู้เบาเป็นร้อยจึงคอยมาจักหรือคอยความรักนี้ไม่มีสึมคลาย ันวนว้ามองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหมไมีอยากให้เธอหลองรักใครนอกจากฉัน,ขอ,นขอบคุณนองติวตาบ้างๆานะฮะขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม <What? S 3> ปลอบเบอกับน้องติวตาเลยแล้ว ขอให้น้องติวเตอร์รับปากผมก่อนว่าจะไปทําการแสดงกับผมที่รายการก่อนบ่ายใครเครียดไปด้วยกันไหมฮะโอเคไหมฮะได้ไปนะไปนะเดี๋ยวพี่โทรไปปุกขอไปเจ้าอวยพรนะ